ปีศาจเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจจริงๆ มีการติดต่อฉุกเฉิน ผ่านมาหลายปีแล้วสินะ นับตั้งแต่ฉันได้รับสายฉุกเฉินแบบนี้ เชื่อมต่อแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นไหม ข้าไม่เข้าใจ นายใช้การติดต่อฉุกเฉินเพื่อถามคำถามโง่ๆกับข้าหรอ ข้าเจอแบบนี้กี่ครั้งแล้ว นายยังไม่เชื่อใจข้าอีกงั้นหรอ ดีแลนตายแล้ว เฮ้ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่กับเขาเล่าว่า ปีศาจมนุษย์ที่ทรงพลังสองตัวได้จู่โจม ดีแลนสู้กับหนึ่งในนั้นจนกระทั่งพวกเขาไปไกลจากเมืองรุ่งอรุณ ไม่นานหลังจากนั้นฉันได้รับสัญญาณการตายของดีแลน ฉันจึงไปดูสถานที่ต่อสู้ เหลือเพียงแต่ขี้เถ้าเท่านั้น แกนกลางคู่เจ็ดครีบของดีแลนก็ดูเหมือนว่าจะถูกขโมยไปด้วย เหตุผลไม่ทราบแน่ชัด ส่วนที่มาของฝ่ายตรงข้ามนั้นยังอยู่การระหว่างตรวจสอบ ขณะนี้เหลือฮีโร่เพียง 5 คนจากทั้งหมด 6 คนเท่านั้น กษัตริย์องค์ใหม่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ พระองค์ยังคงอยู่ในความสันโดษ กลับทันที ไลน์ 1 ใน 6 ฮีโร่ใหม่ แกนกลางเจ็ดครีบคอคู่สีแดง ขอให้ฉันตรวจสอบก่อนกลับไป เราจะพูดคุยเรื่องนี้กันในภายหลัง ฉันจะทำการสืบสวน ฉันไม่ได้ถาม ฉันแค่แจ้งให้นายทราบ <laughs> เข้าใจแล้ว แล้วฉันจะแจ้งให้อีก3คนทราบ ฉันจะส่งผลการสืบสวนล่าสุดในภายหลัง มันจะเป็นประโยชน์กับคุณ ไลน์ คุณต้องใจเย็นๆ ฉันรู้ว่าคุณกับดีแลนเติบโตมาด้วยกัน เราเองก็เสียใจเช่นกัน ดีแลน ดีแลน ทำไมนายถึง ฉันจะล้างแค้นให้นายเอง ตึง เธอเหนื่อยไหม เธอต้องการที่จะพักผ่อนไหม ฉันไม่เป็นอะไรโยหุย มันยากมากสำหรับสโนว์ที่ต้องแบกเราสองคนไว้ อย่ากังวลเรื่องฉัน ฉันสบายดี เราเดินทางกันต่อได้เลย ขอขอบคุณทุกคนที่ทำงานหนัก ขอให้อดทนอีกนิด การฆ่าแวนดีแลนเป็นเรื่องใหญ่ ฉันกลัวว่า6ฮีโร่ใหม่ทั้ง5คนที่เหลือจะเริ่มสืบสวนกันแล้ว สถานการณ์ปัจจุบันของเรามีความอันตรายอย่างยิ่ง จะปลอดภัยกว่าถ้าไปถึงเมืองที่มีคนอยู่ก่อนพระอาทิตย์ตก ไม่เป็นไร เราจะปลอดภัย เมืองโออิซิสแรงซี ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพื้นที่แห่งนี้จะมีเมืองระดับซีเช่นนี้ เมืองโออิซิสหลายปีก่อน อันรันเคยบอกฉันว่าเขาจะมาที่นี่เมื่อตอนที่เขาจากไป ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นสถานที่ที่สวยงามเช่นนี้ ไปกันเถอะ อ่าง เรามาที่นี่เพื่อค้นหาอดีตวีรบุรุษงั้นหรอ อันรันธาตุดินใช่ไหม ใช่แล้ว ลีน่า แนะนำว่าเราควรมาที่นี่โดยคำนึงถึงสถานะปัจจุบันของเรา มันคงจะลำบากถ้าเราถูกซุ่มโจมตีโดยฮีโร่ใหม่ที่เหลืออยู่ ฉันรู้ ฉันหมายถึง มีอะไรหรอ เธอโอเคหรือเปล่า อ่าง นายเป็นใครกันแน่ ฉันเป็นใครงั้นหรอ เธอหมายความว่าอย่างไร ฉันก็คืออ่างไง ไม่ ฉันรู้ว่านายคืออ่าง อ่างที่เรารู้จัก ฉันก็รู้ ฉันหมายถึงตัวตนที่แท้จริงของนาย ตลอดเวลามาที่นี่หรือว่าตั้งแต่ที่ฉันได้พบกับนาย ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งของนายหรือไม่ ความคุ้นเคยและความรู้สึกของนายต่อบุคคลเหล่านี้ซึ่งเป็นตำนานในอดีต จริงๆแล้วนายเป็นใครกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือเป็นบุคคลธรรมดา เมื่อเร็วๆนี้ฉันคิดไม่ตก คิดมานานว่าฉันแค่ต้องการอยากรู้ความจริง ฉันคืออ่างจริงๆ ฉันคืออ่างคนคนนั้น ราชาอ่าง ผู้ที่เสียชีวิตไปเมื่อครึ่งศตวรรษก่อน เป็นที่รู้จักกันในนามนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันได้เกิดใหม่และเดินทางผ่านกาลเวลา50 ปีต่อมา ฉันก็มาอยู่ในร่างกายนี้แล้ว อ่าง นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร นาย คุณคือ เนื่องจากเธอต้องการที่จะรู้ ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องซ่อนอะไรอีกต่อไปแล้ว ฉันจะบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันและความลับภายในร่างกายของฉัน